สวัสดีครับ วันนี้อเนกโซลาร์เซลล์ครับผม มาติดปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ใช้ในการเกษตรปลูกผักครับผม วันนี้ปลูกผักก็เลยถือโอกาสมาตกปลาด้วย อยู่ข้างน้ำครับ นี่ครับผม สำหรับปลาวันนี้ ปลาซิว ปลาปก ปลาขาวนะครับ นี่ครับผม วันนี้เพิ่นกำลังตัดหญ้ากันอยู่ครับ นี่ครับสายยางพุ้นครับ เจ้าของสวนอยู่นู่นกับนี่ครับผม สายน้ำนะครับ เพิ่นบอกว่าสายอ่อนๆ เด้อว่าซั่น <laughs> ผมก็เลยตั้งให้เลยนะครับ นี่ครับผม ปึ๊บ มีขาตั้งด้วยนะครับ รดน้ำครับผม ตรงนู้นท่อน้ำออกนะครับ 1 นิ้วนะครับผม ปึ๊บ นะครับ ตรงนี้บริเวณกว้างครับผม นี่ก็มาครับ เพิ่นกำลังอีตัดหญ้ากันครับ ระหว่างจุดกาอัน เริ่มอันนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดน้ำครับ ปึ๊บ เปิดสวิตช์ ง่ายๆ ครับผม สบายๆ น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว นะครับ มาแล้ว เดี๋ยวพุ่นครับ น้ำมาแล้วครับ นี่ออกแล้วครับ ท่อ 1 นิ้วครับผม นี่ อู้นครับ แพงครับ เปิดใส่เป็นสวนผักครับ ครับผม สบายสบาย สนใจติดต่อเข้ามาได้ เบอร์โทร 0807281044 นะครับ เฟซก็นายอเนกโซลาร์เซลล์ ยูทูบก็อีสานไทยเลย ส่วนเพจก็มีอีสานไทยเลยกับโซลาร์เซลล์ราคาถูกสุดคุ้มนะครับ มีอะไรติดต่อเข้ามาได้ครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ